นี่แหละที่เราจะมากันห้างนี้
อันไหน
เนี่ยเป็นสแควร์อันเนี้ย ตลาดนัดจะมีตอนเย็น ขอแอบดูหน่อยเนี่ยก็จะมีแบบมีที่นั่งนั่งเล่นด้วย ข้างบนอย่างเงี้ย น่าน่าเดินเนาะ อ๋อตลาดยิ่งเจริญจริงๆก็คืออันนั้นอันเก่านะนะนะ
เหรอ
เออ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ BTS สถานีสะพานใหม่นะครับจะมาเที่ยวยิ่งเจริญสแควร์นะเป็น community mall นะครับเปิดใหม่นะน่าจะเปิดนานแล้วแหละแต่ผมอาจจะเพิ่งเคยมานะครับผมผมมีสตาร์บัคด้วย อ๋อดูสตาร์บัคดิ น่านั่งเนาะ
เออว่ะ
ก็ลงรถไฟฟ้ามานะสะดวกมากเลยอ่ะเดี๋ยวขากลับเราก็ขึ้นตรงนี้เนี่ยมีบันไดขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้พอดีเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าทาง เค เอฟ ซี แล้วกันนะ โอ้สวยเลยนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะแต่เดินเข้าไปก่อนนะที่ว่าแต่งห้างเป็นแบบ slope แบบนี้เนาะ เอ๊ะมันน่าจะมีลิฟต์นะ หาลิฟต์ไหมเราก็ขึ้นไปข้างบนก่อน
บันไดเลื่อน
บันไดเลื่อนเหรอ
นู่นข้างใน
อันนี้เดี๋ยวผมค่อยหาทางขึ้นนะเดี๋ยวเดินไปก่อนนะ ข้างหน้านี่รู้สึกจะเป็นโซนอาหารนะ ขายอาหาร เดี๋ยวเราขึ้นบันไดเลื่อนแล้วกันนะครับ มันก็เหมือนเป็นห้างย่อมๆนะ
คือตลาด
ข้างล่างเป็นเหมือนเป็นตลาดเลยแหละ อันนี้อยู่ชั้นหนึ่งขึ้นชั้นสองนะ มีชาตามือด้วยตะกี้ นี่ไงชาตามือ
มันก็คือตลาดสดนั่นแหละเพียงแต่ว่าทำให้มันดูแบบเป็น เพราะมันคือตลาดเลยนะดูจากล็อกเขาดิ
บ้านเพื่อนฟู้ดบ้านเพื่อน เดี๋ยวผมขอเดินขึ้นข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อนี่เป็นฟาสต์ฟู้ดติดแอร์ เราขึ้นอ่ะ ชั้นสองแต่เราขึ้นชั้นสามนะก๋วยเตี๋ยวเรือ อ่ะเรากำลังขึ้นชั้นสามนะครับ เหมือนจะเป็นสวนนะสวนพักผ่อน ที่นั่งเล่นด้วย แต่เขาก็จะมีที่ให้นั่งเล่นนะเยอะเลยนะครับอันนี้เป็นมุมสูงของชั้นสามนะขึ้นได้อีกหรือเปล่า เหมือนขึ้นได้แต่ต้องเหมือนเดินขึ้นบันไดเอง
ใช่ใช่ ชั้นดาดฟ้า
เป็นโล่งๆอะเนาะเนี่ยสตาร์บัคอยู่ตรงนั้นตอนนั้นฝั่งรถไฟฟ้านะครับ
ถ่ายป่ะ
มันมีตรงไหนก็ไม่รู้ว่าที่เห็นโพสต์ไทยใน TikTok อ่ะแบบมันจะเห็นรถไฟฟ้าด้วยอ่ะข้างบนตรงนั้นหรือเปล่าไม่รู้
ใช่น่าจะข้างบน
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปชั้นสี่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไล่ไล่ลงมานะ
กรุงไทยกับออมสินแล้วก็ซูเปอร์ลิช
เฮ้ยเดินเดินไปตรงนู้นกันมาไปดูตรงรถไฟฟ้าอ๋อตรง
ฟิตเนส
ตรงที่เราเห็นเมื่อกี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ๋อแต่มันอยู่ฝั่งนี้อ๋อเมื่อกี้ที่เราเห็นน่ะมันฝั่งนู้น
ฝั่งสตาร์บัคกับสตาร์บัคอยู่ตรงไหน
นี่เป็นที่จอดรถ เป็นของโครงการนี้หรือเปล่า
ใช่
ตรงนี้ชั้นอ่าสี่นะครับ ยังไม่มีอะไรนะก็จะเป็นออฟฟิศนะครับเป็นออฟฟิศของของเขาอ่ะสำนักงานเขานะครับ แต่ตรงนี้เดินเล่นได้เพราะเมื่อกี้รปภบอกว่าเดินเล่นได้ครับ สถานีรถไฟฟ้าสะพานใหม่นะครับสายสีเขียวนะ นี่ไงรถไฟฟ้ามาแล้วคันหนึ่ง ที่รปภน่ารักมาก ห้องน้ำเขาสวยนะครับเป็นห้องน้ำติดแอร์นะ นี่ตรงนี้เป็นกระจกด้วย เห็นวิวอยู่นะ อันนี้ผมอ่าผมดูคนแล้วนะครับไม่มีนะมีห้องน้ำชายนะครับ อ๋อตอนนี้อยู่ที่ชั้นสามนะจะมีพวกร้านค้านะ มีธนาคารมีซุปเปอร์ริชนะครับมีกรุงไทยมีออมสินซุปเปอร์ริชนะครับ ที่เห็นนะแล้วก็จะมี อืมอันนี้อะไรนี่ร้านแว่นนะครับจ๊ะเอ๋ มีพวกร้านอ๋อร้านทำเล็บร้านทำเล็บ อ่าอันนี้เป็นร้านทำฟันนะ ตรงนี้จะมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับ ก็จะมีลิฟต์ด้วยตรงนี้มีที่แบบนั่งเล่นหน่อยๆนี่น่ารักดี อ๋อแต่ห้ามขึ้นอยู่
ปรับปรุงอยู่
ร้านเสริมสวยทำผมนะครับ มิกิมิกิทุกอย่างสิบบาท มีเครื่องเล่นเด็กน้อยนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็มีที่นั่งเล่นด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดยิ่งเจริญเก่านะครับผม อ่าชั้นสองเราเดินลงนะครับ อันนี้มีอัจจิบังด้วยนะครับ โอ้ยมีตรงนี้ก็มีอ่ะอ๋อเป็นฟาสต์ฟู้ด
ร้านลับวะ
ข้าวแกงกะหรี่ กินตรงนี้ก็ได้มันเย็นด้วย ผมเอาน้ำซุปนะครับ โอเคผมสั่งเป็นข้าวแกงกะหรี่นะครับไก่ทอดนะเป็นร้านห้าลานนะครับ อันนี้เก้าสิบห้าบาทนะครับน้ำอันนี้ <laughs> กินไปแล้วนะน้ำเป๊ปซี่
ยี่สิบ
โค้กขวดใหญ่นะครับยี่สิบบาทแล้วก็น้ำอันนี้น้ำเปล่านี่สิบบาทนะครับ ข้าวผมจะมีน้ำซุปมาให้ด้วยนะแบบนี้เลย โอ้อร่อยมากเลยเพื่อนๆไก่ทอดร้อนๆเลยนะครับ
นี่มันจับเรานะ
แล้วก็ เนี่ยรสชาติของน้ำแกงกะหรี่ก็อร่อย ดีเลยจานนี้เก้าสิบห้าบาทครับ มีโซนข้างนอกด้วยนะโอ้ข้าวแกงกะหรี่อร่อยมากเพื่อนๆจานละเก้าสิบห้าบาท อ๋อตรงนี้เป็นที่จอดรถไง อ๋อตรงนี้หรือเปล่า
ยังไม่ตกนะ
เอาไม่ตกเหรอ
เออ
เออแต่เหมือนเอาพื้นเปียกนี่
อันนั้นพื้นเปลี่ยนมันลาดหรือเปล่า
ตก อ่า จากชั้นสองนะครับผมก็จะลงไปชั้นหนึ่งแล้วนะครับ
คนไอ้นี่เผือ
เฮ้ยข้างหลังมีอีกเหรอข้างหลังเหมือน
ข้างหลังเป็นตลาดยิ่งเจริญ
เหมือนเออ
ตลาดสดอ่ะ
อ๋อมันเชื่อมกันแบบนี้เลยใช่ไหม
เออ
ถ้าเกิดรถเข็นก็คือเข็นได้แค่ข้างล่างแต่จะขึ้นมาตรงเนี้ยไม่ได้ คล้ายๆปากคลองตลาดเลยเนาะ อืม ตรงนี้เป็นตลาดสดนะข้างหลัง นี่อะไรอ่ะ อันนี้ข้าวแกงสองอย่างสี่สิบ ขนมครก จะพูดถึงอาหารเมื่อกี้ข้างบนกับข้างล่างข้างล่างน่าจะถูกกว่า
ไม่
เนาะ
ไม่รู้อะ
ตรงนี้เราก็มาเจอตรงที่เป็นตลาด ยิ่งเจริญเก่าอีกแล้วนะครับตลาดสดนะ โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ